หนาวหนาวนะครับผม พามาดูไก่ กินอาหารกันนะครับช่วงบ่ายๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้อายุนะครับอายุ2 อาทิตย์นะครับ อายุ2 อาทิตย์ยังต้องกกไฟอยู่นะครับ นี่ครับผม ก็มีกกไฟอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ทำวัคซีนฝีดาษเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอายุ3 อาทิตย์นะครับไก่ที่นี่เนี่ยจะออกทุก ห่างกันอยู่ประมาณ3 วันนะครับผม นะครับตัวนี้ก็1 เดือนนะครับ หนาวหน่อยครับช่วงนี้ ก็เลยต้องกกไฟนะครับเพราะว่าอากาศที่นี่ประมาณสัก 17-18 องศานะครับตอนเช้าๆนะครับหนาว ก็มาดูแลสุขภาพไก่กันด้วยนะครับผมช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ไม่เหมือนให้แม่มันเลี้ยงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ห่างก็ประมาณสัก3 อาทิตย์กว่านะครับตัวนี้ ก็กำลังจะครบ1 เดือนนะครับก็จะทำวัคซีนแล้วนะครับ นี่ครับโตแล้วนะครับ ตัวนี้ยัง ไม่เอาออกไปปรับสภาพข้างนอกนะครับก็ทำวัคซีนเสร็จอหิวาเสร็จค่อยเอาออกไปปรับสภาพ กับ ให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศข้างนอกนะคือยังไม่ให้โดนลมนะครับ ถ้าไก่โดนลมนะครับจะทำให้เป็นหวัดทันทีนะครับ ก็เอาไว้อากาศอุ่นๆก่อนนะค่อยเอาออกไปนะครับผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับผม ให้เอาออกไปช่วง เวลาสักประมาณ 11-12 นาฬิกาค่อยออกไปข้างนอกนะครับผมเพื่อให้เขาปรับสภาพก่อนที่จะนะครับ แจกจ่ายหรือให้กับเกษตรกรต่อไปนะครับผม กลางคืนก็ ใช้สแลนนะครับหรือผ้าที่บังลมนิดนึงนะครับถ้าออกไปข้างนอกครับคือกลางคืนอากาศมันจะเย็นนะครับกลางวัน ไม่ค่อยห่วงครับถ้าเป็นกลางวันนะครับผม วันนี้ก็ มาบอกเคล็ดลับกันง่ายๆนะครับถ้ากลางคืนนะครับกลางคืนให้ใช้สแลน ล้อมคอกไว้ให้มันอุ่นไว้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ออกไปนะครับเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าค่อยเอาออกไปครับเห็นว่าดูพยากรณ์อากาศอาทิตย์หน้าก็เริ่มร้อนแล้วครับเริ่มออกไปนะครับผม ก็ชุดนี้ก็จะมีภูพาน3เยอะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ พามาดูแค่นี้ครับสวัสดีครับ